วันนี้นนครบรอบสี่ปีเขาจะมาแบบ Happy Birthday Baby หน่อยห,อหน้าเงาเงาพี่กวางบอกหน้าเงาหน้าใครอะ่ะหน้าดำอ๋ออาบน้ำแล้วเหรออาบน้ำเสร็จแล้วถูกอย่างนี่ไงพี่กวางก็<น>ไม่ก็เหมือนเดิมนะไม่สั้นมากแค่ เป็นทรงขึ้นกว่าเดิมแต่ข้างหน้าเหมือนไม่ได้เอาออกนะ้ช่แน้าไม่เอาออกเออแต่ข้างแต่ข้างข้างอ่ะโอเคสั้นลงละไหนมีอะไรจะบอแบบีบไหมก็สี่ปีใช่ไหมครับก็โอ้โหว้าวว้าวมากันหมดเสื้อคอไม่กว้างอุ้ยอีเลโอ คิดถึงน้องเรียกโอคิดถึงน้องเรียโอ,คอ,โอจคครับ <c oughs> อ้าก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเออสี่ปีนะครับก็เร็วเหมือนกันเร็วมากๆแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังแบบว่าเแบบีก็ยังแบบว่าซัพพอร์ตเราสองคนนะ่ารักมากๆวันนี้ก็ได้ ได้เข้าแบบไปดูในแท็กด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เห็นนะครับเออตั้งแต่เช้าแล้วอะใช่เออแต่วันนี้ฉันตื่นสายอะ่ะเห็นก็เลยมาชา้ากันตื่นเช้าเพราะว่าเขานัดตัดผมชเช้าอ๋อเหรอเออก็ว่าเช้าจังวะเออแฮปปีออ้บ birthday นะคะบเบบี้สีขวบแล้วสี่ขวบนี่ประมาณอนุบาลอะไรอะ่ะ อ <mm> e no> ุ้ยเพื่อนอ่าไอเต้มาไหนลากเต้เข้ามาปปาีไหนได้ปะได้แต่ปาปีพูดให้เสร็จก่อนแล้วปาปีค่อยลากเออก็ขอบคุณเลยทุกคนนะครับสี่ปีปีสองปีหลังเนี่ยเร็วมากเลยเนาะเพราะเราแบบไม่ได้ทําอะไรเลยอ๋ยไม่ทำอะไรเชืเยสี่ปีคือสองคือเหมือนแบบเราเราเราเจอเขาแค่สองปีแล้วอีกสองปีเหมือนเราไม่ได้เจอกัน่ ก็เลยเอออยากแบบเอออยากกลับไปกลับไปเจอเหมือนเดิมที่แบบได้เจอทุกอาทิตย์มั้งเนาะและ้วก็แบบได้ไปต่างประเทศได้ทํางานอะไรเงี้ยก็คิดถึงตอนนั้นนี่ยอยากทํางานเยอะๆเพราะตอนนั้นก็สนุกมากแล้วก็ได้เจอทุกคนมันก็เหมือนแบบก็เหนื่อยแต่ก็มีความสุขอแต่ตอนนี้ก็ีวิตก็ว่างๆไม่ค่อยได้ทาอะไรช่วงนี้เราเพิ่งเปิดกองรับมือก็เลย ก็เลยเหมือนแบบเอออีกแป๊บหนึ่งเราคงได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ยใช่ยามันหายไวๆเหมือนกันความรู้สึกเหมือนน้อกว่านั้นไหนลองขอบคุณกันละคเอ้าวพ่กวางขอบคุณกงชงกว่ะขอบคุณที่เอวันนั้นตอนไม่ถ่ายน็อตมีเขาก็เขาถ่ายเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับนะยังอยู่เล่นต่อที่กองนะครับเหมือนให้กําลังใจฉันเหรออือก็ที่ปอปี่ยังไม่กลับแก ที่กลับมืดเออก็เสร็จประมาณเสร็จประมาณห้าโมงกับประมาณสองทุ่มอืมแต่ก็เราก็เอาจริงเราก็คิดถึงทีมงานด้วยแหละทีมงานก็น่าจะเหนื่อยกันมากๆากกับวันนั้นอ่ะอืมพอเป็นพอกี่โมงกี่โมงพูดไปสิเที่ยงคืนตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่มาถึงกองหกโมงหกโมงเที่ยงคืนห ป้าแล้วไหนๆลองช่วยเตส้สิมันยังอยู่ปะเนี่ยเต็นไปนแล้วว่าไม่รู้หลับเปล่าเขาไม่รับหรอกกันวะนาะ <No. S 1> กัดแขนแล้วเป็นไงแขนเขียวจ้ะอยากให้ดูมากอันน่น เกี่ยวกับความรู้สึกเก่งไหมวันเนี้ยปูเพิ่งฟื้นเพราะว่าตุยจะบอกเธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมเจ็บแค่ไหนไม่เขาช่วยที่เพืนควารู้สึกเก่งกันไปอะไรนะโกกแล้วทำอะไรกันวันนี้ถ่ายละครเหรอถ่ายละครถ่ายอะไรเราวันนี้หยุดไม่ได้ถ่ายวันนี้ดิเพื่อน เพื่อห้าถึงอาทิตย์นู่นถึงจังเลยเพื่อนเอาจริงๆริงวันเนี้ยสะผมยังกููตุยไงนอนหลับเพิ่งตื่นเนี่ยอืมกูตุยเหมือนมึงเลยวันเนี้ยตุยใช่ปะใครขึ้นจ่าอ,อ๋อวันนี้ไปด้วยกันนี่อะไรนะครับอืมสเสร็งไม่สเสรยงไม่ตุยเหรอครับตอนชิดเป็นไม่ตุยแต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา <laughs> อ่าโอเคนะแล้วกระเป๋าที่จะเอาเท่าไหร่นะที่จะให้ซื้อให้ันเกิดหาเงินให้เพื่อนเขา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 รีเควสแล้วเหรอเขารีเควสแล้วกูเพิ่งรู้ชื่อมาไม่อะไรอ่ะมีอันใหม่แล้วป่ะปีเดี๋ยวจะส่งให้ดูอยากได้อันใหม่อาหารกันไหมไม่ใช่ไม่ใช่เคลลี่แล้วอรอไม่ใช่มีอันอยากออกจากไลน์แล้วไปส่งให้เห็นภาพก่อนเลยใจเย็นๆจเย็นจคุยก่อนเต้ แล้ววันนี้วันเกิดอะไรวันเกิดเบบีเหรอใช่แล้วไมยเบบีครบรอบสี่ปีไหน,ไ baby, ล,ไหนลองพูดซิไหนเต้ลองวอวยพรดิขอบคุณเบบีนะครับไอพี่อะ,อะไรขอบคุณเบบีที่อยู่ออฟก,กันมานานที่น่ารักขอบคุณที่อเป็นพันธมิตรกับกับบ้านผมด้วยนี่โ<อ>หรอ นีโอก็มาเหรออือนีโอก็ดีเอิร์ดก็มามีโอก็มาเอาขึ้นมาไหมไหนอยู่ไหนอ่ะมันได้กี่คนเอาใครดีอ่ะเอาดีมันมันได้สี่คนอ่ะเอาเอาเอาก็เอาค่อยๆผัดๆมาไหมเอานีโอมาก่อนมหอือแล้วสตเลิกอยู่ไหนอยู่บ้านเหรออยู่บ้านครับแล้วทำไมถึงมีสติกเกอร์ข้างหลังไม่เคยเห็นเลยห้องน้องพิมพ์ไงอ๋อน้องพิมไหนอ่ะ นีโอเหรอไว้ก็มามาโอออกไปแล้วปะไม่เห็นแล้วอะชวนไอชวนดีเอิร์ดไหมอ่าลองดีเอิร์ดก่อนนะะเีรีงโคเวอร์เพลงพี่ได้ไหมครับโคเวอร์ออทคนได้ไหมน้าให้เขาได้เพลงไปก่อนอันน่ะอยู่ไหน่ะบ้าน สวัสดีครับดีเอิร์ดทำอะไรอยู่เนาะทำข้าวอยู่แล้วก็ดูกระหายเล่าจ้าวจ้าวจ้าวเลิกไทยอินให้เพื่อนผมได้ปะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วันนั้นวันนั้นตอนแรกอยากไทยอินให้เพื่อนผมกลัวไม่รู้จะคุยอะกพอมาถึงปุ๊บโอ้โหดิวกินไปทำงานสายเลยคุยไม่หยุด ใช่ก็ตอนแรกที่มึงไงก่อนเข้าบ้านไงมึงก็บอกว่าไม่รู้เข้าไปอะกูจะคุยกับใครดีโอ้โหไม่สนิทสักคนแล้วเป็นไงโอ้โหหยุดปะเขาหยุดบ้างปะโอเมกอดเจอกันเปิดเข้าไปก็คือมีพี่เศฟพูดไม่หยุดล่อยบ่อยใช่ไหมแล้วเราไม่ได้อยู่นอนด้วยกันใช่ไหมเพราะมีซีซันสองมีไหมบ้างเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งอ่ะไม่ไหวกันก็เลยเพียๆเพียกันตอนที่เขา ตอนที่เขาอะไรวะเขาไม่มีอะไแรแลบกันกันก็คือหลับเลยตอนนั้นนะอะรู้สึกรู้สึกเหนื่อยตอนวันที่เท่าไหร่กันวันที่สามวันที่สอ,อ,องวันที่ห้าแต่คุณผู้ชายดูไม่ค่อยอใช่วันที่ห้าดูหมดเลยทุกคนพอเล่นบุกอะไรกันทุกคนก็หรอเพีย <laughs> <laughs> มันยมไปหมด <laughs> เริ่มแบบเริ่มปล่อยเลยตามรูยแล้ปวัที่ห้าแล้วเวลาไอ้กันอยู่ในกองอ่ะตอนตอนถ่ายละครถ่ายซีรีส์น้องเขาดูทั้งวันนะ น้องเขาแบบติดตามยิ่งกว่าเอฟนะจริงเหรอน้องกันน่ารักจังเลยถามพี่กว้างดิพี่กวางคือแบบคุณผู้ชายดูการสัตว์เลี้ยงดีไหมตอนตอนสัตว์เลี้ยงอยู่เแลถามน้องกันก่อนดีกว่าว่าดีหรือไม่ดีดูแลดีแบบถามตลอดนู่นนี่นั่นตอนกันยังไม่นอนเอิดก็อยู่ข้างล่างเป็นเพื่อนอออืมเทําอะไรกันเหรอข้างล่างทำอะไรกันเหรอบอกหน่อย คุยคุยว่าพวกนี้ทำอะไรดีจะตกบุกสับโกยยังไงดีเออจริงใจจริงใจแหละเออจริงใจกับกูมากเลยจะหาแบบจะหาเาเรียกว่าอะไรประเพณีไทยๆอะไรมาเล่นคืออะไรวะยุคไทยไม่กันอ่ะชอบแบบว่าเล่นอะไรหรือปะปาปีกันเล่นไทยๆแกชอบช่วยแบบอาเนเาเป็นปาตายซอนแอบ ดีนะอีนี่แล้วก็มีใครไว้ห่อเออน้รงกลางเราชอบหาการเล่นไทยๆมาเล่นนึ่งเออจะพูดจริงนะยอมเออที่แบบว่าปลาเป็นปลาตายเขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษของเขาอีกทีหนึ่งครับหรอจริงหรอมันได้ชวนไอ้ลุกเล่นป่ะแบบเล่นเกมอะไรนะพี่เจนนี่ปันนันมาบอกว่าห่วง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 อะไรครับพี่เจนนี่เพราะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่กับลุกลุกดูแลสัตว์เลี้ยงดีเหมือนกันใช่ไหมหรอัอนที่อันที่อันที่ ลูกก็ให้ลูกบอลสัตว์เลี้ยงตอนที่อยู่ในน้าอ่ะอ๋อเออมันเกินไปเนอะบางทีเนาะลูกบอลอ๋อลิงชิงบอลลิงชินบอลเออมันไม่ใช่เกมแล้วมันแทบจะไม่ใช่เกมแล้วตอนที่ได้แบบอันนั้นไม่ได้เหรียญใช่ไหมแต่ว่าตอนถ้าถ้าได้เหรียญลุกลูกจาลูกจาลุกเตียดเออลุกเวลาเล่นเกมผมจริงจังมากแบบใส่ตาเลยแบบท่าทางคือแบบน่ากลัวมากใสยตามันโกกไปเลย เขาแบบฝรั่งเขาอย่างเงี้ยแหละก็ตอนที่กันเป็นหมาป่าเป็นหมาป่าก็ได้จะจัดการลูกคนแรกกันไม่รู้ว่าลูกมันจะหูไม่เชื่อกันขนาดนั้นหรเป็นแน่ผมดูความรู้สึกใช่เพราะมีครั้งหนึ่งที่ที่ลูกเป็นหมาป่าแล้วแล้วกูแบบกูไม่ได้รู้จริงหรอกกูแค่พูดไปมั่วลูกเป็นหมาป่าได้เลยทำไมถึงคิดว่าผมเป็นหมาป่าครับกูไม่คิดก็ได้ลูกไม่คิดก็ได้ลูกไม่เชื่อกูกลัวเลยทำไมอะทำไมผมเป็นหมาป่ายังไงอะ น่าสงสารโหดมากไหนเอิร์ธเอิร์เอิร์วยพรเวยพรอวยพรเบบีหน่อยโสี่ปีวันนี้ครบรับสี่ปีโอเคก็ยินดีด้วยนะครับที่เบบีครบรอบสี่ปีแล้วก็ขอบคุณแทนพี่ออฟน้องกันด้วยนะครับที่คอยพพอร์ตเขาสองคนโดยมาตลอดนะครับก็ขอให้มาทางการปะทางการปะก็ขอให้ทุกๆุกคน เอนดูแล้วก็รักน้องการกับพี่ออฟเป็นนานๆนะคะนะคะับเย่ขอให้จจ๊กับแท่หนก็ยังเป็นเบบีตลอดไปนะเออน้องเขาอะไรเนี่ยน้องเขามีฟิลเตอร์ละเท่แ่งฟิลเตอร์แล้วแล้วเพื่อนที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์กับสัตว์เลี้ยงนั้นคืออามจริงๆว่าแดนอินหรือว่าต้องขี่จริงหรือที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์มีบากไว้กันนั่นอะ จร,จริงด้วยแล ouais. am, ้วมันตีตีลังกาผัดโผล่อะไรไหมโอ้ยถ้าตีลังกาก็คงไม่ถึงนกันเพราะว่าขนาดมอไซกันยังข้ามข้ามจะไม่ถึงเลยคนเขาขี่มอไซนั่นแหละแล้วกานขี so ่สี่ล้อไหมครับหรือสองล้อ so มีสองล้อไหมเพราว่าเขาขี so ่มอไซกันเขาคนอื่นอะม่อนปับปีทุกคนเขาจะมีการยืนก็คือที่จริงมันต้องยอนแบบจุดศูนย์กลางยืนตรงกลางที่ใช้สองขาแต่กันต้องใช้ขาเดียวเพราะขากันถ้าใช้สองขาขาไม่ถึงต้องเอียงมาข้างหนึ่ง เป็นไงเลิกมาน้องเขาเลยต้องไปขี่คันเล็กต้องสั่งคำใหม่ไหมต้องงานสั่งคำใหมแไหวแล้วตอนตอนที่กูไปไปไปขี่ใช่ป่ะกูคว่ำปุ๊บน้องเขาเลิกเลยจ้ะเลิกคันใหญ่จ้ะบอกว่าการขอคันเล็กได้ไหมที่กลัวใช่ไหมพอพอพอเห็นว่าปบปีคว่ำใช่ป่ะแล้วมันแบบว่าปปีไปคว่ำตรงไกลมากเหมือนกันแล้วกันก็หันไปบอก เป็นเหมือนเขาดูกองหันว่าคว่มแล้วไม่มึงและทุกคนไม่ได้วิ่งมานะทุกคนแบบหันเป็นผู้ใส่กันว่าคว่มแล้วพ้มแล้วแล้วก็คือปะปีกันเห็นปะปีเป็นภาพสโลว์ไงพี่เต้ค่อยค่อยเอแล้วก็ตรงไหนแล้วก็เลยหันไปคว่ำแล้วที่เขาก็วิ่งกันไปหมดเลยพอวิ่งกันไปหมดแล้วกันก็เลยบอกว่าต่อไปเขาปะปีจะฝึกก่อนกันคนต่อไปต่อจากปะปีก็คือกันแกก็เลยบอกคันว่างั้นขึนขอเปลี่ยนเป็นคันเล็กได้ไหมครับ นั่นแหละไม่แต่ว่ามีคนมาเลี้ยงพอปอรีความแล้วก็อไปขอบคุณที่ได้กลับบ้านใช่ไหมอ๋อทุกคนทุกคนขอบคุณหมดเลยทุกคนขอบคุณหมดเลยเพราะว่าทุกคนทุกคนแบบแฮปปี้มากก็อีกวันน่ะที่จริงอ่ะต้องเรียนต่อนอื่อืมอคุณผู้ชายคนไม่ได้ไปบ้านคุณผู้ชายเลยอะไรนะครับเออยังไม่ได้มาเลยเออไปปาร์ตี้กันได้ไปปะ เพราะเขาจะนัดที่วันนั้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เซฟเฮาส์เสร็จเนี่ยเขานัดเป็นปาร์ตี้ที่ที่บ้านคุณผู้ชายกันนะใช่ป่ะอ๋อใช่มีมีโอมีภูวินแล้วก็มีมิกภูวินด้วยเหรอใช่แต่คือมิกคือแบบเหมือนมาเหมือนมาก็เหมือนไม่ได้มาเพราะว่าเขาขึ้นไปนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนแบบวันวันต่อไปเขามีงานเช้าอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคุยกับภูวินแล้วก็ดีโออยู่สองอยู่สามคนแล้วแต่แล้วแตกรู้ว่าสัตว์เลี้ยงคุยกับภูวินรู้เรื่องไหมเพราะว่าภูวินอธิว่าคล้ายๆปื้มที่แบบมีความแบบ ก็คุยปะคุยปะอยู่ในบ้านก็คุยกับคุยนะก็คุยนะคุยนะเออคุยได้ทุกคนเดี๋ยวก่อนไอ้นโอมันอยู่ในไลฟ์เนี่ยเดออจะได้ออกเพื่อให้ทุกคนจะได้ดึงนนโอขึ้นมาเออจะไปแล้วเหรอเออจะดูเกงใจใช่อะไรกลัวแบบว่ากลัวจะแบบนี่หรือเปล่าคุณผู้ชายดูกระหายนนี้ก็คือทุกคนแท็กหลายคนลุกนู ผมไหนไหนมีใครอยู่บ้างขอดูหน่อยอ๋อมดูไม่ได้ว่ะใช่อ่ะ e n g l i ิงลิชพีซ่ามีได้มีโออยู่ปะเดี๋ยวขอลองดูก่อนเดี๋ยวเออยงั้นขอบคุณมากนะขอบคุณได้ครับถ่ายไหมลายน่าเดี๋ยวเราถ่ายมือถือให้นะได้ thank you thank you Bye bye ได้ครับบ๊ายบายครับแฮปปี้แฮปปี้โอเคเออกดกระกบัดเลยนะโอเคโอเค จะได้เข้าไหนลองดูอนีโอซิเพิ่มวันนี้ไปะวันนี้คุยกับพี่เอกแล้ววันนี้คุยกับพี่เอกเพียงไลห้ฟังว่าตอนที่แฟนโทเปียอืมมึงมึงไปกินข้าวกับปุ๊บกับยูกินเด้อพี่เอกบอกบอกออฟคนตัู้้จักับิูกินไอแบงไอเงี้ยตอนนั้นกูอยู่ไหนวะไม่รู้กูหิวแล้วกูก็เดินเดินแล่นๆอยู่แล้วกูก็เจอเออบาราบอมเจอใครไม่รู้แล้วกูก็เขาก็ถามว่ากินไหม กูก็บอกว่าหิวพอดีก็เลยไปไม่เราไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลยคนเดียวเลยนะเออเอ้าคุณเอ็กอยู่เหรอเป็นไงพี่ผมอยู่นี่อย่างน้ค่ะไหนนี่โออ่ะหาไม่เจออะนีโอนี่แล้วคอเสิร์นีโอไหนอะมันไม่อยู่ที่ถึงบอสครับไม่ได้กินข้าวกับบอสเลยบอสครับสวัสดีครับ เห็นมีโอป่าผมตอนฉันเลี้ยงพี่อยากใส่หน้าแบบฉันเลี้ยงบ้างทำไงอ่ะหาดีมึงอยากใส่อ๋อแต่ส่งตอนนี้ให้ไม่ได้อะพี่เตต้องพี่เตมีฟิลเตอร์อะไรบ้างตอนนี้อ๋อเห็นแล้วนั่นต่ออ๋อฉันฉันอยากใส่ฟิลเตอร์มากโอเคกลัวนี่สิจะได้นหมากกับมือถุอเลยอันนี้เหรอ ใช่มึงชอบลูกมึงชอบรูปที่เป็นโรสที่กูแท็กไปปะกูชอบลูกน้นของมึงมากเลยกูอยากเก็บไปทำเป็นบันเดย์ไม่ต้องเก็บมึงรีบปล่อยๆมันไปครับจะไปบ้านเสร็จเลี้ยงนะวันไหนดีวันไหนโอ้มมีคนเดียวก็พอแล้วเพื่อนกูไม่ไหวหรอกอันนี้เอ้ย <ś lar> ทำไมกูใช้เิลื่อร์ไม่ได้อันนี้โอไม่เจออ่ะแต่นี้โอเัน เป็นคนหัวไวมากเลยนะมึงได้ฟังเพลงที่นิโอร้องปะโอ้กูชอบมากแต่ละอิงของมันอแม่งมาทุกทุกโอ้โหแต่ละคนทุกคนทุกคนดึงนิโอได้ปะผมดึงไม่ได้ะนีโอมันอยู่จริงปะเนี่ยแล้วเพื่อนจะไปไปแฟนมีตวันไหนนะที่ที่มีกูไปกูเพิ่งอ๋อออะ เราไปด้วยกันหมดปะใช่สามคนร้องเพลงอะไรดีเก็บความรู้สึกเก่งอยากร้องเพลงอยุทยาเมืองเก่าของเราจะกอกูว่าเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนเนอะพวกมึงก็แบบไม่เคยขัดอะไรกูสักอย่างเลยกูชอบเห็นแอบทำอย่าให้มันเห็นนะครับสเลียงอย่าให้มันเห็นกูเห็น อไม่เจออ่ะงั้นปล่อยมันไปแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปตุยต่อละเออจะไปตุยแล้วเหมือนกันนี่คือเรานี่คือใครลดแล้วปะไม่มีและแต่ว่าของกูอ่ะพอกูไปหาหมอหลังด้วยหมอเขาบอกถ้าถ้าหลังมันอักเสบอยู่อ่ะพอยิ่งฉีดเนี้ยมันจะอักเสบไปทั่วล่างเลยเอาเหรอมันเลยทําให้ยิ่งปวดมากขึ้นเลยเต้ไปเล่นเกมอะไรเรอเป็นเนี้ยเต้ของเต้ยายบ้างเขาเต้จะนี่ไงเต้ จะย้ายบ้านที่ทาบ้านใหม่เต้ก็เก็บของเก็บคอนทุกวันก่อนมาแล้วก็ปวดหลังอยู่แล้วแล้วพอไปเด้งเกมเด่นเด้นลูกบอลน่ะเขาบอกว่าพอมันตึงมากอยู่แล้วจากการแบบเหมือนเราใช้เยอะแล้วพอไปเด้งบอลมันก็เลยฉีกขาดเลยอะไรฉีกขาดเต้ก็เป็นทาริซาด้วยไงมันก็ยิ่งฉีกขาดใหญ่แล้ววันสุดท้ายตอนเต้เก็บอะไรนะครับแล้วเต้เก็บของกันตลกมากที่เต้แบบย่อตัวแบบหลังตรงเพื่อไปหยิบของข้างล่างแเจ็บจริงๆแต่ตอนนี้เริ่มเนี่ยตอนก ยาแก้ปวดอะไรมันก็ดีขึ้นอือโอเคแล้วก็วันเกิดนะเราช่วยกันหักนะแบบปปีคนเดียวไม่ไวหวอุ <laughs> ้ยนี่โอมาแล้วเนี่ยเฮ้ยดีโอที่อะไรโอ้ยดีโออะไรล่ะเจ็จที่แปลว่าตอนแรกกันดูว่าอะไรดีป่ะกันดูว่ากด หรือกดรีเควสผิดคนว่าทำไมมันภาพมันเอ้ยแล้วพอเห็นสายอันเนี้ยรู้เลยว่าเจนนี่ปันอนนแน่เธอเธอเป็นใครอ่ะฉันพูดเยอะฉันจะออกอ่ะอย่าอย่าให้พี่เจนนี่พูดเยอะนะครับเขาพูดแล้วเขาเหมือนแบบจะออกอ่ะทำไมจริงเหรอเขาไปตรวจไอ้นี้กดไะย้อนโหลอแล้วเล้วครับอ่าพี่เจนนี่ขังอ่ะพี่เจนนี่เป็นกดไรย้อนหรอ วยชีวิตเธอเธอมีรีบรีบมีหลานในฉันนะฉันแก่โรคไปถามหาแล้วเธอตอนเนี้ภาพเธอภาพเนี้ยคนดูเก้าหมื่นกว่านะอร่อยพี่คนนี่แล้วเธอรีเควสมาฉันละกิจอุ้ยกูจะกดลับดีไหมวะอีเหี้ยเธอเธอเธอไม่สบายเหรอฉันไปกดกดไหลย้อนมาฉันเป็นกดไหลย้อนแบบหนักหนักมาแบบ ปีกว่าจะสองปีแล้วว่ะแล้วมันไม่หายสักทีจนมันต้องส่องกล้องแล้วมันส่องกล้องไปกระเพาะแล้วมันก็เห็นแผลในกระเพาะแล้วก็มันเห็นเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยให้ยากินก็ย้ายให้ยากินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนอาการมันแบบมันทรงๆอ่ะอาการมันยังแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถึงขั้นใช้อันนี้ว,วิธีการสุดท้ายคือสอดสอดกล้องผ่านจมูกลงคอแล้วก็ลงไปที่ท้องแล้วก็ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อให้ตรวจเช็คการทํางานของแบบ ลำไส้ของแบบกระเพาะอาหารหูรูดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแบบว่ามันเป็นแบบกดไหลย้อนจริงไหมหรือว่าเป็นแบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พี่จนเจนด้กินกล้วยดิบยังเฮ้ยไม่รากินกล้วยดิบอ่ะเอาก็กดไหลยอ้อนให้กินกล้วยดิบปะหรอบ้าเหรอจริงปะเนี่ยแม่หนูเป็นก็กินกล้วยดิบตอนนี้แม่ดีขึ้นอ้าวพี่เจนี่ไม่น่าไปเลยน้อยกินกล้วยดิบเป็นผงกล้วยดิบ เป็นของกล้วยดิบที่เจนนี่มันดีแล้วก็คือพอพอลงสตรอรี่อันนี้แล้วก็คืออัฐพันธ์ก็คือมาเลยจ้าโทรมาเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งไม่ให้แต่โอนเงินมาด้วยนะเฮ้ย <c oughs> เป็นแบบอาหารเยี่ยมเอ้อยเป็นของของของเยี่ยมไม่ได้หรอ <laughs> มันตอนนี้หลอกขายกล้องนะ่ะ <c oughs> แล้วตอนกันโทรไป่ตอนเอ้ยนี่ก็เริ่มชินแล้วนะตอนกันโทรไปก็คือพูดมากไม่ได้พูดมากก็จะอ้วกพูด,พดๆอยู่แล้ว้ง แต่ชั้นวนนี้กินอะไรแซ่บๆไม่ได้แล้วบ้าของเผ็ดๆอ่ะเออเขาให้งดของเผ็ดของรสจัดของมันของทุกอย่างแล้ฉันก็แบบพองดมาสักพักหนึ่งฉันก็อดใจไม่ไหวยะอีดอกมัานอดใจยากเนื้อเราเป็นสายแซ่บอ่ะกระเทยใต้อะเข้าใจไหมอ่ะมันก็คิดถึงคั่วกิ้งอ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่ต่างวันไม่เป็นเลยก็คือพอฉันถ่ายรายการเสร็จอ่ะพอออกจากไลฟ์ปุ๊บ่าก็คือไปหาหมอเลยที่หมอนัดบ่ายสามไง ออันนี้จริงๆไม่เนีดี๋ยวจะซื้อกุ้ดิบอแกนิกแพงินะเดี๋ยวให้แม่สั่งเผื่อแล้วเดี๋ยวเอาไปให้มึงคิดว่ากูเลี้ยงทามาก๊อตจิเลยพี่จอห์หหหหหหเหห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 หอหห่อหหดหหิหหหเหเออหหห่หหหอออหพหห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 พี่เจนหหหหอหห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 หเ ขวบราคาแนนนี่ยเก้าสิบแล้วจ้ะโอเคค่ะอยู่อีกไม่นานแล้วนาะรีบมีหลานนะอยากอยากเห็นหลานก่อนก่อนไปเดี๋ยวเตทําคลอดให้เจ๊งเรียบร้อยกลัวเจ๊งลูเอยูลิตภันไปแล้วอ่ะไปแล้วหนึ่งอ่าแตกหนึ่งบตายไปตามมันมาก่าก่อนเจอกันนะเธอครับบายบาย